ผมก็ทำงานพระอยู่นะ ก็โพสต์อะไรใน TikTok ก็มีข่าวเด้งมาก็บอกว่า อะไรเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคชนกับเครื่องบินโดยสาร airline อะไรเนี่ย คนบนเครื่องบินโดยสาร หกสิบ คนตายหมดเลย คนบนแบล็คฮอคอีกสามคนก็ตายหมดเลย โอ้ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องต่างประเทศด้วยครับ ก็เนี่ยชีวิตไม่แน่นอนจริงๆอ่ะ อยู่ดีเราอาจจะเดินไปโดนรถชนตายโดยไม่รู้ตัวก็ได้ อยู่ดีๆเราอาจจะเป็นอะไรตายโดยไม่รู้ตัวก็ได้ ถ้าเกิดผมอยากจะขอโทษอะไรใครไปอะไรอย่างเงี้ย แบบบางครั้งมันก็พูดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็คิดถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์นี้เราจะมีวันไปขอโทษ วันไปความรู้สึกดีๆกันไหมอะไรเงี้ย ชีวิตไม่แน่นอนจริงๆ ดีไม่ดีอาจจะตายไปตอนไหนก็ไม่รู้ อืม คิดอะไรออกก็ทำเลยฮะ อยากทำอะไรก็ทำเลย หรืออยากจะขอโทษใคร หรืออยากจะทำดีอะไรกับใครก็ทำเลย เพราะวันข้างหน้าไม่แน่ไม่นอน ว่าจะตายตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วก็เราตายไปทำให้คนจดจำว่าเราเป็นยังไง จำความเหี้ยหรือว่าจะจำความดีเหมือนกันนะ <laughs> โอเคไปแล้วครับ ผมจัดการพระอยู่ครับ พระพุทธองค์รถปั้นไม่สวย เขียนไฟล์ไม่สวยกล่าวขอโทษครับ ขีดออกมาไม่สวยกล่าวขอโทษครับ นะฮะ กล้องโฟกัสนี่โอเคครับ ไปแล้วนะครับ พุทธองค์คุ้มครองทุกคนเลยครับ รักกันมากๆครับ มีปิดทองลูกฝังลูกนิมิต ที่แถวเอื้ออาทรนะครับ ลพบุรี แถววัดอะไรอะ จำชื่อวัดไม่ได้ นิมิตอะไรนี่แหละ ตรงทางหนองแขม แยกอนันต์นะ เราจะเลี้ยวไปอนันต์เนี่ย แต่เราเลี้ยวอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆสายคันคลองก็จะเจอวัดนะครับ วัดทางตรงข้ามกับโรงพยาบาลอนันต์นะครับ แยก แยก แยกไฟแดงเข้าโรงพยาบาลอนันต์ แต่เรามาอีกฝั่งหนึ่ง ตรงมาสายคันคลองมีปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ โอ้โห ของขายเต็มเลย เป็นตลาดนัดใหญ่เลย <laughs> แต่ผมไม่ไปครับ ผมป่วย ผมไม่อยากออกจากบ้านอะไร โอเคครับไงพระคุ้มครองครับ ได้บุญกันเยอะๆใครไปปิดทองฝังลูกนิมิตไหมครับ <laughs> ไปแล้วกุศลหายเก้าเหรียญลพบุรีครับ